<laughs> ทำอะไรกัน มาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เล่นไม่รู้ที่ หาที่เล่นเลยนะ หาที่เล่นที่นอน แม่จะตีมันให้ อ้าวหลุดเข้าไป <laughs> แล้วมาเล่นทำไมในลิ้นชักถุงเท้าเนี่ยฮะ ยัง เอามันไม่ใช่ที่นอนนะเนี่ย เดี๋ยว อ้วนนี่แหละพาน้อง พาน้องมาทำไม ไอ้นี่ก็มาด้วยเขา มาด้วย เดี๋ยวมาตีเลย ออกไปเล่นข้างนอกเลย ยังดีดหู ดีดหู นี่ <laughs> เดี๋ยว ยัง พระ <laughs> ออกไปเลย ออกไปทั้งพี่ทั้งน้องเลย ออกไปเลย นี่ ไปออกไป ยังมายุงอย่ายุง เอามาเลย ไปแล้ว เหลือไอ้ตัวนี้ออกไป ออกไปเลย อีอ้วนไปแล้ว ไปตามอีอ้วนมันไป ไปหาอีอ้วนมัน ไป